ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thailand Auto Review ของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจอกับสิ่งที่พิเศษมากๆ และเชื่อว่าหลายคนรอคอยกันอยู่ เราไม่ได้พูดถึงรถยนต์หรือรถบรรทุกเหมือนปกติ แต่วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังที่สุดของกองทัพอากาศไทย ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการเผยแพร่ภาพจริงจากการฝึกยิงจริงของเครื่องบินรบ JAS-39 Gripen F-16 Fighting Falcon และ F-5 Tiger II พร้อมการปล่อยอาวุธขั้นเทพอย่าง GBU-12 Paveway II และ AGM-65 Maverick ซึ่งนี่ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้เจาะลึกถึงสมรรถนะ ความสามารถราคาคุ้มค่า และสิ่งที่สิ่งเหล่านี้หมายถึงต่อขีดความสามารถในการป้องกันประเทศของไทย เอาล่ะครับเตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่จะเป็นการรีวิวที่ทั้งเข้มข้นและน่าตื่นเต้น กองทัพอากาศไทยมีการใช้งานเครื่องบินรบหลากหลายรุ่นมาตลอดหลายทศวรรษ และแต่ละรุ่นก็มีบทบาทเฉพาะตัว เริ่มกันที่ F-5 Tiger II 1 ในเครื่องบินที่อยู่กับไทยมายาวนานตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1970 แต่ด้วยโครงการอัปเกรดครั้งใหญ่ เครื่องบินรุ่นนี้จึงถูกยกระดับเป็น F-5TH Super Tigris มาพร้อมเรดาร์ใหม่ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินใหม่และรองรับอาวุธทันสมัยอย่าง AIM 120 AMRAAM รวมไปถึงระเบิดนำวิถีแม่นยำการได้เห็น F5 ยิง GBU-12 หรือ AGM-65 แสดงให้เห็นว่าแม้จะเป็นเครื่องบินรุ่นเก่าแต่เมื่ออัปเกรดแล้วก็ยังทรงพลังและตอบโจทย์ได้ดีค่าใช้จ่ายในการจัดหา F5 แต่เดิมอยู่ที่ประมาณ 20-25 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเครื่องซึ่งถือกว่าการซื้อเครื่องบินรุ่นใหม่ๆมากการอัปเกรดยังประหยัดกว่าและช่วยรักษาขีดความสามารถของฝูงบินไทยไว้ได้ ต่อมาคือ F-16 Fighting Falcon 1 ในเครื่องบินขับไล่ที่โด่งดังที่สุดในโลก กองทัพอากาศไทยมี F-16A B และรุ่นอัปเกรด F-16AM อยู่หลายฝูงบินและในภาพที่เราได้เห็นก็มีการปล่อยระเบิดนำวิถี GBU-12 และมิสไซล์ AGM-65 Maverick ซึ่งต่างก็เป็นอาวุธที่พิสูจน์มาแล้วในสนามรบ F-16 มีชื่อเสียงเรื่องความคล่องตัวและความอเนกประสงค์ สามารถทำภารกิจทั้งโจมตีภาคพื้นดินและครองอากาศได้ ความเร็วสูงสุดทะลุแมค 2 รัศมีปฏิบัติการราว 550 กิโลเมตรต่อภารกิจบรรทุกมาตรฐานและบรรทุกอาวุธได้หลากหลายราคา F-16 แตกต่างกันตามรุ่นแต่โดยทั่วไปอยู่ที่ 30-50 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเครื่องสำหรับไทยถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของฝูงบินที่ทั้งทรงพลังและคุ้มค่า และดาวเด่นที่สุดในการฝึกคือ JAS-39 Gripen ที่ไทยจัดหาจากสวีเดนนับเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียที่ได้ใช้เครื่องบินรุ่นนี้ Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 ที่มีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาแต่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเต็มรูปแบบ มาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ชั้นสูง Data Link และถูกออกแบบมาให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้งาน ราคาต่อเครื่องอยู่ราว 60-70 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ค่าบำรุงรักษาต่อชั่วโมงบินต่ำกว่าหลายรุ่นตะวันตกมากกริเพนทำความเร็วได้แมท 2 มีเรดาร์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำยุค เห็นภาพกริเพนปล่อยระเบิดนำวิถีแล้วบอกเลยว่ากองทัพอากาศไทยเลือกลงทุนได้อย่างชาญฉลาด คราวนี้เรามาเจาะลึกเรื่องอาวุธ GBU-12 Paveway II กันบ้างนี่คือระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ขนาด 500 ปอนด์ติดตั้งชุดนำวิถีเพื่อให้สามารถเล็งเป้าด้วยความแม่นยำ แทนที่จะทิ้งระเบิดแบบอิสระที่ไม่แน่นอน การใช้ GBU-12 ทำให้ใช้ระเบิดน้อยลงลดผลกระทบข้างเคียง แต่ยังคงสร้างความเสียหายสูงราคาต่อชิ้นประมาณ 20,000 ถึง 25,000 เหรียญสหรัฐถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับมิสไซล์ แต่ก็ยังทรงประสิทธิภาพ ต่อมาคือ AGM-65 Maverick มิสไซล์โจมตีภาคพื้นดินชื่อดังที่ใช้ทำลายรถถัง สิ่งก่อสร้างหรือเรือมีทั้งระบบนำวิถีด้วยอินฟราเรด กล้องทีวีและเลเซอร์ราคาอยู่ที่ประมาณ 120,000 ถึง 150,000 เหรียญสหรัฐต่อ 1 ลูกซึ่งแพงกว่าระเบิดนำวิถีแต่ก็คุ้มค่าสำหรับการโจมตีเป้าหมายสำคัญ ภาพการฝึกยิงของไทยยืนยันได้ว่ามีความพร้อมในการใช้งานจริง เวลามองไปที่สมรรถนะเราจะเห็นว่าเครื่องบินแต่ละรุ่นมีจุดแข็งต่างกัน F5 อาจไม่เร็วหรือทันสมัยเท่ากริเพนแต่ก็ยังทำงานได้ดีในฐานะเครื่องบินเบา F-16 แสดงให้เห็นว่าทำไมถึงถูกเรียกว่าเป็นม้าทำงานของหลายประเทศ ส่วนกริเพนก็คือเครื่องบินสมัยใหม่ที่มีเทคโนโลยีเครือข่ายล้ำสมัยและค่าบำรุงรักษาถูกมาก เรื่องค่าใช้จ่ายถือว่าสำคัญกองทัพไทยเลือกกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด คือผสมผสานเครื่องบินเก่าอัปเกรดกับรุ่นใหม่ เช่น F5TH ใช้เงินอัปเกรดถูกกว่าการซื้อใหม่มาก F-16 ยังคงอัปเกรดเพิ่มเติมได้ส่วนกริเพนถึงแม้ราคาสูง แต่ค่าบินต่อชั่วโมงถูกมากแค่ราว 5,000 เหรียญสหรัฐขณะที่ F-16 อยู่ราว 7,000 ถึง 8,000 เหรียญและรุ่นใหญ่ๆอย่าง F-15 หรือ Eurofighter ยิ่งแพงขึ้นไปอีกนี่แหละคือความคุ้มค่าของกริเพน อีกสิ่งที่ภาพการฝึกยิงนี้แสดงให้เห็นคือการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการกริเพนทำหน้าที่เป็นเครื่องบินสมัยใหม่ที่แชร์ข้อมูลได้ F-16 และ F-5 ทำงานร่วมกันในการโจมตีหรือป้องกัน นี่คือยุทธวิธีที่สำคัญในสงครามสมัยใหม่ ไม่ใช่เรื่องว่าเครื่องบินลำไหนดีกว่า แต่คือการที่ทั้งฝูงบินทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่สะท้อนออกมาไม่ใช่แค่ความแรงของอาวุธ แต่ยังเป็นสัญญาณถึงความพร้อมรบของกองทัพไทย ทั้งกับประชาชนในประเทศและสายตาต่างชาติ ภาพระเบิดกลางท้องฟ้าเสียงคำรามของเครื่องบินและมิสไซล์ที่พุ่งใส่เป้าหมายเป็นการย้ำว่าไทยให้ความสำคัญกับการป้องกันประเทศ พูดถึงความคุ้มค่า ต้องคิดถึงหลายมุมไม่ใช่แค่ราคาซื้อแต่รวมถึงสมรรถนะความน่าเชื่อถือและความสามารถในการอัปเกรด F5 อัปเกรดแล้วคุ้มสุดๆ เพราะประหยัดแต่ยังใช้ได้จริง F-16 ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่เชื่อถือได้ และกริเพนคืออนาคตที่จะทำให้ไทยก้าวทันเทคโนโลยีการบินยุคใหม่ สิ่งที่เราได้เห็นจากคลิปนี้ไม่ใช่แค่ภาพเครื่องบินยิงอาวุธ แต่คือการสะท้อนถึงยุทธศาสตร์การลงทุนและการวางแผนระยะยาวของกองทัพไทย ที่มีทั้งเครื่องบินรุ่นเก่ารุ่นกลางและรุ่นใหม่ทำงานร่วมกันเป็นชั้นๆพร้อมอาวุธนำวิถีแม่นยำอย่าง GBU-12 และ AGM-65 ที่ทำให้กองทัพไทยยืนหนึ่งในภูมิภาคด้านความพร้อมทางอากาศ นี่คือการรีวิวเชิงลึกของผมเกี่ยวกับฟุตเทจจริงที่เห็น JAS-39 Gripen F-16 Fighting Falcon และ F-5 Tiger II ยิงอาวุธ GBU-12 และ AGM-65 มันไม่ได้เป็นแค่การซ้อมยิงธรรมดา แต่คือภาพสะท้อนความแข็งแกร่งและการบริหารจัดการที่ชาญฉลาดของกองทัพอากาศไทย หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับทั้งความมันขององค์การดูการระเบิดกลางท้องฟ้าและได้ความรู้เกี่ยวกับสมรรถนะ ราคาและความคุ้มค่าของเครื่องบินเหล่านี้ ถ้าชอบการรีวิวแบบเจาะลึกนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่อง Thailand Auto Review ของเราและบอกด้วยว่าคุณคิดว่าเครื่องบินรุ่นไหนให้ความคุ้มค่าสูงสุดสำหรับกองทัพไทย